รางวัลไทย รางวัลเกียรติยศบนเส้นทางชีวิต คนดี ความดี แทนคุณแผ่นดิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมหนึ่ง Kritchai พยอมแย้มกรรมการมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ขณะนี้นะครับผมอยู่บนเวทีโครงการหนึ่งล้านเก้าความดีตอบแทนคุณแผ่นดินครับ ซึ่งจัดโดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทย เป็นการประกาศและมอบรางวัล นักบริหารดีเด่นแห่งปี สตรีตัวอย่างแห่งปี และองค์กรดีเด่นแห่งปี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นณหอประชุมกองทัพอากาศ ประธานในพิธีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับจากผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ครับ
ผมณัฐพล เกษสาครครับ ก็อันนี้มาในนามของ อ่าประธานคณะอนุกรรมการในการร่างมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับ
ครับ
ครับ
รู้สึกอย่างไรกับการได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ อ่าเราได้ทำงานนะครับเพื่อประเทศชาติแล้วก็ อ่ามีหน่วยงานที่เขา มองเห็นนะครับคุณความดีตรงนี้ครับ
ครับเอ่ออยากจะให้พูดเชิญชวนให้คนช่วยกันทำความดีครับ
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับทำความดีแม้เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ขอให้พยายามเพราะว่าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของประเทศชาตินะครับถ้าเราช่วยกันทำนะครับเราก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีดีกับตนเองแล้วก็ดีกับสังคมนะครับแล้วก็จะทำให้ ประเทศไทยของเรานะครับมีความเจริญด้วยนะครับเริ่มจากตัวของเราเองเนี่ยครับ